สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ร่างทรงอ่ะจะช่วยคนอ่ะมันไม่ต้องรอให้รวยหรอก มีหลายคนชอบบอกกับผมว่ารอให้รวยก่อน ผมก็งงไอ้คำว่ารวยในที่นี้คุณเอาอะไรมาวัดว่ารวย ขนาดเขามีร้านนะมีร้านตั้ง 3-4 ร้านมีร้านหลายอย่างนะค้าขายทุกอย่างนะร่ำรวยบางคนเนี่ยแบบรวยเลยเข้าขั้นเรียกว่ารวยเลยอ่ะบอกผมยังไม่รวย มันจำเป็นถึงขั้นว่าต้องเอาเงินไปแจกคนเลยเหรอ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอผมยังงงเลยนะคิดในใจนะ มาหาผมนี่คือพยายามจะมาหาวิธีไปแต่คือคนที่ฉลาดอ่ะเขาต้องควานหาด้วยตัวเองเขาไม่ใช่แบบว่าไปนั่งถามคนอื่นว่าเนี่ยผมจะช่วยคนเนี่ยทำไม ผมจะทำยังไงถึงจะแบบให้คนอ่ะทำไมผมจะต้องรวยก่อนนะแล้วผมจะได้เอาเงินไปช่วยคนให้ลำบากร่างทรงเขาออกแบบมาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะเอาเงินมาแจกคนนะเขามาเพื่อให้คนพ้นทุกข์นะในรูปแบบที่เขาช่วยได้นะไม่ใช่แบบว่าคุณมุ่งเน้นแค่เพียงว่าเอ้ยต้องรวยก่อนต้องมีเงินก่อนนะเราถึงจะช่วยคนไม่ใช่แล้วครับนะอย่างนั้นนะ นะหลายคนชอบบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมผมยังไม่รวยหรอกบางทีอ่ะคุณมีเป็นร้อยล้านคุณก็บอกว่าคุณไม่รวยจริงๆ มันมีเงินแล้วแต่แค่เพียงว่าไอ้สิ่งที่คุณเลือกทำอ่ะมันคืออะไรทำแบบไหน อย่างเช่นคุณสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาให้คนเนี่ยกราบไหว้เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่แบบว่าคุณจะต้องแบบสร้างให้มันแบบว่าต้องแจกขนาดแบบว่าต้องไปแจกตามหมู่บ้านไม่ใช่ขนาดนั้น นะ เอาละเดี๋ยวผมอาราธนาก่อนแล้วผมจะค่อยๆเล่าเรื่องทำไมวันนี้ถึงมาพูดแบบนี้เพราะมันเจอมาหลายคนที่เป็นอย่างนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีโคงคามพระพรหมหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยัง
มมานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมาณมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
มหา
ราโภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหัง เรื่องจริงครับที่ผมเจอมา บางคนรวยจริงๆไม่ใช่ไม่รวยรวยจริงๆแต่ว่าเหมือนกับว่า เขาบอกผมนะ ผมเจอผม ขับรถมาถึงบ้านหน้าบ้านผมเลยนะบางทีเนี่ย มาหาบอกว่าผมยังไม่รวย ในความรู้สึกว่าผมคิดว่าเขารวยแล้วนะแต่แค่เพียงว่าเขายังไม่เข้าใจเรื่องการช่วยมันยังไม่พอ คำว่าช่วยคนในที่นี้มันไม่ได้เอาเงินไปช่วยคนหรือไม่ได้เอาอะไรไปช่วยคน ช่วยคนในที่นี้ก็คือทำอย่างไรก็ได้หาสติปัญญาที่ทำให้คนพ้นทุกข์พ้นทุกข์ในที่นี้สมมุติว่าคนที่มาเนี่ย เขาต้องการดูอนาคตอย่างรู้ทุกอย่าง ก็เอาไพ่ยิปซีเอาอะไรไปศึกษาก็ไม่เอา บางทีผมเจอเป็นด็อกเตอร์นะ ก็แกก็บอกกับเราว่า แกสวดแล้วสวดยาวๆผมก็เลยส่งคลิปบางอย่าง ที่มีการสวดยาวๆให้เขาดูจริงๆคือบางทีเนี่ยผมบอกเลยนะว่าการทำรายการคนมีองค์อ่ะถ้าสวดบูชาเทพไม่ได้ มันก็ไปไม่ได้เหมือนกันถามว่าไปไม่ได้เพราะอะไร อย่างที่ผมถ้าผมสวดเทพบูชาเทพไม่ได้ก็แปลว่าจิตใจผมเนี่ยมันไม่ได้นับถือเทพจริงๆแต่การที่ผมนั่งสวดบูชาท่านทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเพราะจิตใจมันนับถือถามว่าจิตใจนับถือยังไง เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องมานั่งสวดทุกวันถามว่าสวดเพื่ออะไรเพื่อให้คนรู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเคารพมีความรักเราถึงได้สวดได้ถ้าไม่มีความรักไม่มีความเคารพไม่มีความ
รักและเคารพ
เคารพจริงๆอ่ะมันก็ทำไม่ได้อ่ะจริงๆหลายๆคนเนี่ยเข้ามาหาผมในแชทนะคือแบบโอ้โหสัตริมันตราโอ้โหแบบดูแบบยิ่งใหญ่มากเลยขายน้ำหอมอะไรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าสุดท้ายไงไม่มาขอบอกบทบูชาเทพผมงงเลยอ่ะ ผมงงเลยสติมันตราขอบทบูชาเทพ ผมก็เลยบอกกูรูเดโวเนี่ย <laughs> ผมทำเสียงนะโอมน้ำมันสเตรนะทำเสียงให้ฟังนั่นไม่ใช่อะไรนะโอมน้ำมันสเตรไงสวัสดีไง
ส่งเสียงไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ส่งเสียงผมก็บอกไงผมก็พิมพ์เข้าไปโอมน้ำมันสเตรไง ก็เพราะอะไรเพราะว่า บางทีเนี่ย การที่เราจะทำงานอะไรเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเทพทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราสวดบูชาไม่เป็นแบบไปยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี
ๆเรื่องนี้มันหัวข้อเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องว่าถ้ารวยแล้วเนี่ย
ร่างทรงจะช่วยคนไม่ต้องคอยให้รวย
นั่นแหละ ปัญหาคืออะไรรู้ไหม คือบางคนเนี่ยบอกผมว่าบางคนเนี่ยโหแบบรวยมีเป็นประมาณ 60-70 ล้านบางคนมีเป็น100 ล้านแล้วมา ผมงงตรงไหนรู้ไหมเขาบอกผมยังไม่รวยผมก็บอกว่าไอ้ความรวยหน้าตาเป็นไง
แล้วเขาบอกไหมล่ะว่าเขาต้องรวยเขาถึงจะช่วยคนนะคนนั้นอะ
เขาบอกแล้วเขาบอกเขาขอให้เขารวยก่อนพร้อมกว่านี้ก่อนเขาจะช่วยหลายอย่าง
แล้ว หมอดูไพ่ยิปซีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะที่ว่ามีห้องเช่าห้องเดียวอ่ะแล้วก็แบบว่า
แกไม่ได้รวยหรอก
เปิดดูดวงไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนมาดูต่อคิวกันนะแล้วก็ดูไปเป็น10
อืม
ปี20 ปีกี่ปีนะถึงจะได้บ้านหลังหนึ่งอ่ะ
30 กว่าปีตั้งแต่แกอายุ30จนแก60อ่ะ
เออ แล้วแกไม่ได้เก็บเงินซื้อเองด้วยนะอืม
เขาไปดูเขาได้ดีเขาก็เอามาให้ มันคือมันอะไรรู้ไหม
ลูกศิษย์แกลูกดวง
มันคือหลายๆคนเนี่ยชอบบอกผมไงว่า คือจิตใจมันท้อแท้ตั้งแต่ก่อนสู้
แต่ป้าค่ะป้าที่มีห้องเช่า ดูดวงไพ่ยิปซีเนี่ย
ไม่ได้มีห้องเช่าหมายถึงเช่าห้องเขาอยู
เออนั่น่น่ะเช่าห้องเขาอยู่นั่นน่ะเขาเรียกว่าอ๋อเขาเรียกว่าเช่าห้องเขาอยู่อะ
ใช่คือ
เขาอะ
เขาลำบาก
ใจเขาไปแล้วค่ะใจเขาสู้ค่ะ สู้กว่าพวกคุณเยอะ
เขาเริ่มชีวิตตั้งแต่ดูเท่าไหร่รู้ไหม20 บาทจนทุกวันเนี่ย100นะเขาดูของเขาอะ
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้เขาตอนนั้น20 บาทแล้วตอนหลังเขาดูอยู่100จนเขามาได้อาคารเขาได้อาคารเนี่ยเขามาดูอยู่ที่33399ตอนหลังอะ
อ่าจน อืม
จนเขาได้อาคารนะเขาคือถามว่าชีวิตคนเนี่ยมันมีแน่มีนอนมีขึ้นมีลงไหม
อืม
อย่างมีคนหลายๆคนนะเข้ามาในห้องแชทผมในข้อความผมบอกว่า
อ่าอ่า
เนี่ยช่วยคนเนี่ยด้วยการดูดวงเนี่ยเขาเข้ามาถามผมในแชทเลยผมดูผมบอกผมดูผมก็ต้องมีค่าครูผมดูยังชีพผมบอกเลยผมเป็นทำเป็นอาชีพ นะไม่โกหกอยู่แล้วผมทำเป็นอาชีพถ้าไม่โอนผมก็ไม่ดูแค่นั้นแหละอืม
แล้วเนี่ยเห็นเราดูดวงฟรีข้างหน้าเนี่ยค่ะดูดวงคนละหนึ่งข้อในรายการน่ะ
อืม
จัดวันหนึ่งก็3 รายการแล้วนะ
อืม
เข้ามาถามกันสิคะ
อืม
ในแชทอ่ะมันพื้นที่ส่วนตัวคุณเข้ามาถามอ่ะ
อืม
แล้วคุณจะเอาฟรีอ่ะ
อืม
เขาบอกแล้วว่าเขามีค่าครูอ่ะก็ยังตะเซาซีจะดูฟรีเขาให้ได้อ่ะ
อืม อืม
คือนี่คืออะไรอ่ะ
คือคำว่าอาชีพหมายถึงดูเป็นอาชีพ ถ้าดูแบบว่าดูในรายการต่างๆก็ดูมันก็มีใครเขาทำกันทั้งนั้นแหละนะกี่พันคนเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละนะเอาพูดตรงๆนะใครๆเขาก็อยากทำกันใครๆเขาก็อยากดูกัน
ไลฟ์สดใช่ไหม
ใครๆเขาก็ทำกัน
ดูคนละหนึ่งคำถาม
คือ มีบางสิ่งนะที่อยู่ในใจผมตั้งแต่ทำรายการมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ ถามหลายๆคนนะว่าการทำรายการคนมีองค์เนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร นะหลายๆคนก็เห็นนะว่าเรานั่งทำเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อเผยแพร่ความรู้หนึ่ง สองพยายามที่จะช่วยร่างทรงที่เขายังตั้งหลักไม่ได้ให้เขาตั้งหลักได้แต่ความหมายในใจลึกๆอ่ะ ถ้าคนเหล่านั้นนะเข้าใจคำหนึ่งขึ้นมาความหมายก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนก็ตามนะแล้วเราคิดจะช่วยคนเราต้องแบ่งเวลาให้ได้หนึ่งสองเราต้องศึกษาศาสตร์อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นความรู้เฉพาะ คุณจะลงสนามรบโดยที่คุณไม่มีดาบมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องมีดาบถึงจะลงสนามรบได้ แต่แค่เพียงว่า คุณจะมีปืนมีง้าวมีอะไรขอให้มันมีไว้ก่อนแต่ถ้าคุณลงสนามรบแล้วคุณไม่มีอะไรเลย
มือเปล่า
ดาบก็ไม่มีอะไรมือเปล่า โดนฟันนิ้วขาดหมดอ่ะพูดตรงๆถามว่าเพราะอะไร คนเราเนี่ยผมพูดเลยนะ จะรอให้รวยแล้วจะช่วยคนกี่ปีนะครับคำว่ารวยเนี่ยกี่ปีเหมือนกับที่พระท่านพูดอ่ะเขาบอกว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะมีความสุขใช่ไหมก็บอกความสุขที่ไหน เขาบอกว่าถ้าเรามีลูกแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขเอ้ยถ้าเรามีครอบครัวเราจะมีความสุข
อืม
แล้วความสุขมันอยู่ตรงไหน จนมีหลานแล้วเขาบอกว่าจะมีความสุข มีหลานแล้ว เมื่อวานก่อนหลานถล่มบ้านยายตัวเอง เมายาครับนะเผาทั้งฟันทั้งไอ้นี่เผาไอ้นี่โอ้โหแบบ ยายบอกว่าถ้ายายจะมีความสุขได้คือหลานต้องตายแล้ว <laughs> บอกงี้หลานติดยาผมนั่งดูนะ เนี่ยแหละนะผมก็นั่งฟังนะว่าความสุขของคนอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่อะไรรู้ไหมหนึ่
อืม อืมอืม
ง
อืม
ได้ช่วยคนได้พ้นจากความทุกข์สอง
อืมอืม
ได้มองเห็นนะมองก็คือว่าได้มองเห็นได้ช่วยผู้คนในที่ที่เราควรศึกษาในสิ่งที่เราศึกษามาไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยผมอะรอนะโอ้โหผมจะรอให้ผมรวยก่อนนะเป็นพันล้านหมื่นล้านไม่พอแล้วครับเอาเงินไปถมทะเลเท่าไหร่ก็ไม่พอครับผมพูดตรงๆเลยนะไม่มีพอถามว่าไม่พอเพราะอะไร เพราะว่าคนเนี่ย ไม่มีคำว่าพอ รวยขนาดไหนก็ไม่มีคำว่าพอคุณจะเอาเงินไปช่วยคนเหรอ อ่ะจริงไหม
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องแต่ถ้าคุณจะช่วยคนเนี่ยคุณต้องช่วยด้วยสติปัญญาเขามาหาอาจารย์อาจารย์ผมช่วยดูบ้านหลังนี้ผมหน่อยผมจะซื้อ ก็วางบูชาครูเสร็จแล้วบอกช่วยดูบ้านหลังนี้ให้ผมหน่อย นะก็ดูสิครับ
แต่อันนี้ถ้าจะดูก็คือดูแบบใช้พลังจิต
ดูดวง นะ
ดูตรวจองค์ตรวจเทพไปด้วยเลยหรือว่าใช้พลังจิตแบบ1 ชั่วโมงนะคะ1,500 บาท ถ้าดูครึ่งชั่วโมง ไพ่เทพพลังจิต1,000 บาทนะคะ
คือถามว่าเราดูเนี่ยเราดูเป็นอาชีพไหมหมอดูนี่ไปจัดเป็นอาชีพประเภทหนึ่งคนข้างนอกไม่มองด้วยความไม่รู้นะคือหมออะไรก็ตามหมอดูอะไรก็ตามผมบอกเลยทุกคนที่ดูดวงอ่ะ
อืม อืม
ล้วนแล้วแต่เสียเงินนะครับไปศึกษามาไม่ใช่แบบโอ้โหความรู้นี่ได้มาฟรีๆโอ้โหแบบไอน์สไตน์เลยแบบอะไรเงี้ยไอน์สไตน์นั่งคิดเลขคำนวณไม่ใช่นะครับนะ
อืม
บางคนอาจจะใช่บางคนนี่คือคนที่ฉลาดมากๆคนที่มีความรู้มากๆอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าว่าหมอดูทุกวันเนี่ยถามว่าเกิดจากอะไรไปเรียนสถาบันโหรทั้งนั้นนะครับแล้วก็มาฝึกฝนตัวเองแล้วดูได้
ตามโรงเรียนต่างๆนะคะ
ใช่ตามสมาคมต่างๆที่มีอยู่
ชมรมก็มีสมาคมก็มีสถาบันก็มี เรียนกันในห้องเรียนเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะผมขอย้ำเลยนะว่า
แต่แบบนี้ยุคสมัยแบบนี้เขาก็มีเรียนออนไลน์นะเปิดเป็นแบบเรียนออนไลน์ก็มีนะคะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอารวยก่อนแล้วเดี๋ยวจะช่วยคนนะ
ทำไมคุณไม่แบบว่าหาวิชาความรู้โหราศาสตร์ให้แบบว่าคุณเก่งเลยอ่ะจะดูดวงเก่งๆเลยอ่ะแล้วแบบใครๆก็อยากมาดูดวงกับคุณนะแบบนั้นน่ะแล้วคุณก็ได้เงินน่ะเงินคุณก็เอาไปทำบุญให้ครูบาอาจารย์ต่อ
นะ หรือ
ให้ลูกดวงต่อเงี้ยแล้วคุณก็เอามาเก็บมาแบบว่ากินข้าวจะเก็บไว้อะไรต่างๆนานาแล้วแต่เลยอ่ะ
คุณ
แบบนั้นน่ะดีกว่าค่ะจริงๆใช่ไหมอาจารย์ท็อปพูดเลย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เรื่องของเรื่องนะ
อ่า
ขนาดพิธีกรรมอ่ะเขาก็มีสอน สถาบันเขามีสอนกัน
ค่ะ
สถาบันโหรต่างๆเขาก็มีสอนกันอยู่แต่คุณไม่เข้าไปเรียนไม่ใส่ใจมันก็มีนะบางคน
มีไพ่ยิปซีไพ่ป๊อกไพ่ออราเคิล
7ตัว4 ฐานแล้วว่าไป
เลข7 ตัว4 ฐานเลข7ตัว9ฐานเลข7ตัว11ฐาน
โหราศาสตร์ไทย
โง่เฮง โง่เฮงนะลายมือโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนฮวงจุ้ย
เลขศาสตร์ต่างๆ
นี่บอก นี่10นิ้วแล้วนะ10วิชา11วิชาแล้วนะที่บอกมายังไม่หมดนะมันมีเยอะกว่านี้อีกนะ
มีกราฟชีวิตมีตุ๊กตาไขนามมีสารพัดอะนะ
เออ
ไหนจะมีเกี่ยวกับเลขศาสตร์ไหนจะมีเกี่ยวกับพวกไอ้นี่ฐานดาวต่างๆ
เบอร์มงคลอะไรอย่างเงี้ยเบอร์โทรศัพท์
ก็ไม่ ไปศึกษากันเองไม่ไปหาศึกษากันเองมัวแต่แบบว่าเฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวรวยแล้วค่อยว่ากัน
ตัวเลข ชีวิตคนน่ะมันไม่มีคำว่าแบบ
มันไม่รอวันรอเดือน
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะรอไปตลอดไม่ได้นะชีวิตคนเขามีจำกัดนะคะใช่ไหมคนเราคนหนึ่งอ่ะ
ไม่รอวันรอเดือน
คนอื่นที่เขาแบบว่า อย่างอาจารย์โอ้อ่ะ10 ปีที่แล้วอาจารย์โอ้ไปเรียนมา เอ้ยไม่ใช่สิ10 ปีที่แล้ว
20 ปี
20 ปีที่แล้วเออใช่ตอนนั้นอายุ23เรียนจบใบแรกมา
21 ปีที่แล้วอ่ะ
43แล้วตอนนี้20 ปีผ่านไป โอ้10 ปีที่แล้วอาจารย์ได้เป็นหมอดูโฮโลเวอร์ ดูดวงทางโทรศัพท์ดูดวงผ่านวิดีโอเว็บแคม เขาเรียกอะไรแล้วก็อีกอะไรอีก ดูดวงที่โฮโลเวอร์ช็อปเอสพลาดรัชดาเป็นที่ร้านด้วย ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีแบบโอ้โหตั้งหลายร้านอยากจะให้เราไปนั่งดู เที่ยวไปเลยเหนื่อยคุณพ่อไปส่งคุณพ่อไปรับ คุณพ่อยังเป็นห่วง แต่เดี๋ยวนี้ทำอยู่บ้าน
เอาแล้วนะครับนะก็
นั่นนะเปิดสำนักเองเลยค่ะ
เอาแล้วนะครับนะเราที่เรามาพูด
ใครอยากจะตามมาดูก็ดูได้นะคะ
ที่เรามาพูดตรงนี้ไม่ใช่อะไร คิดตามนะ
อืม
ถ้าคุณมีอายุสัก60 ปี 65 ปีแล้วคุณต้องตาย คุณเวลานี้คุณสักอายุประมาณสัก จะ60อย่างเงี้ยคุณจะเอาเวลาที่ไหนไปช่วยคนถ้าคุณทำแต่งานทำงานแต่งานโดยที่ว่าคุณไม่แบ่งเวลามาช่วยคนตั้งแต่แรกอ่ะ มันก็ไม่มีสิทธิ์มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้แม้แต่น้อยเลย
คนเราจะให้ชีวิตสูงขึ้นนะคะ คือการศึกษาสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ยกระดับตัวเองขึ้นมานี่คุณก็ต้องไปเรียนหนังสืออะไรอย่างที่คุณชอบ เรียนโหราศาสตร์ เรียนอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นนะ เรียนโหราศาสตร์ก็ได้เรียนอะไรก็ได้อะ
เอาแล้วนะครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตอนนี้มี พิธีตั้งศาลถอนศาล แล้วก็บวงสรวงเปิดกิจการแล้วนะคะ เปิดให้ดูเปิดให้บริการกันด้วยนะคะ แล้วก็ จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูนะคะ
ตามนี้ครับนะตามนี้ครับ และผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID ราย AJTOP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ที่เรามาพูดตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะ อยากให้คิดตาม ตรงนี้แหละว่า บางคนมันกลายเป็นข้ออ้าง ชีวิตมันเหมือนน้ำมันไหลไปแล้วมันไม่กลับมันกลืนแม้กระทั่งเวลาเนี่ยนาที ทุกวินาทีมันกลืนตัวเองหมดเลย เราจะทำอะไรสิ่งใดให้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ย มันคือหนึ่งคุณต้องใส่ใจสองเนี่ย คุณต้องแบบว่าให้เวลากับจริงๆอ่ะ บางคนโอ้โหแบบสักเต็มตัวรับขันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่สนใจโหราศาสตร์ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่วันยังค่ำเพราะว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่ได้ฝึกอ่ะ
แม้แต่ถ้าอยากจะเป็นร่างทรงเฉยๆนะคะ ก็ยังต้องเรียนโหราศาสตร์เลย ไปเอามาสักวิชาหนึ่งอะที่คุณชอบอะหรือว่าเอาแบบ ทุกวิชาเลยก็ได้เรียนมันไปให้หมดเลย แล้วก็เอาแบบที่แบบเป็นตัวตนของตัวเองขึ้นมาเอาแบบเอามาใช้ให้ได้อะ นั่นแหละ กระบี่คู่กายนะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ